วันนี้เราจะมาทำน้ำยำสารพัดยำกันนะครับ สามารถยำได้สารพัดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวัตถุดิบใช้อะไรบ้าง ก็มีพริกจินดาแดงนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับ แล้วก็กระเทียมไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นรากผักชี แล้วก็ผักชี อันนี้น้ำมะนาวครับนี่น้ำเชื่อมนะครับ ที่เราเคี่ยวไว้แล้ว น้ำปลา อันนี้ผงชูรสครับ น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำกระเทียมดอง เดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราปั่น พริกแล้วก็กระเทียม ใส่ลงไปเลยครับ กระเทียมเราใช้เป็นกระเทียมไทยนะ แล้วก็รากผักชี นี่สักประมาณ10รากนะครับ ใส่ไป แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกนะครับ1แก้วไป ปั่นได้ครับ มาปั่นให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็พอนะครับ นี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ไปผสม ตามด้วยน้ำกระเทียมดองนะครับ แล้วก็น้ำเชื่อม น้ำปลา นี่ครับ แล้วก็น้ำมะนาวนะ ตามด้วยน้ำส้ม แล้วก็ผงชูรสนะครับ ผงนัว ปั่นให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง เท่านี้ก็พอครับนี่ ได้แล้วครับ น้ำยำสารพัดยำ นี่ครับ เราก็ได้น้ำยำมาแล้วนะ ว้าว ดูครับ สารพัดยำทำได้หมดนะ ทีนี้ใครอยากยำแบบไหน ใส่น้ำปลาร้าใส่อะไรก็ใส่ได้เลยนะฮะ ยำเสร็จเราใช้น้ำยำอันนี้สัก2ทัพพี เติมน้ำปลาร้าสักหน่อยหนึ่ง นี่เราปั่นเสร็จรสชาติก็ชิมนะฮะตามเราชอบเลยอ่ะ ใครชอบหวานนิดก็เติมนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรเงี้ย นี่รสชาติตามชอบนะ นี่ทีนี้เราก็ได้น้ำยำแล้ว ผักชีโรยหน้าหน่อย นี่ ได้แล้วครับ น้ำยำสูตรเด็ดเนี่ยทำว่ายำกิน อยากยำก็เอาออกมาจากตู้เย็นก็คือยำได้เลยนะครับ นี่